นัชชามาแล้วค่ะ
มา มา มา
โอ้โห ขนาดคุณฮักอะยังถูกดูดเข้าไปด้วยเลย ยักษ์เขียวยังถูกดูด แล้วไอรอนแมนล่ะ ไม่รอดซะแล้ว
เรียบร้อย
รอบนี้มันดูดซุปเปอร์ฮีโร่เราอะเข้าออกไปทำอะไรเนาะ
เสร็จเรา ครับตัวเขียว
นั่นไงนั่นไง มันกำลังจะแปลงร่างยักษ์เขียวเราแล้ว Who That's Monster มันจับแปลงร่างไปเป็นตัวอะไรเนี่ย
เรียบร้อย
โอ้โห นี่มันฮักยักษ์เขียวหัว siren Head นี่
ไปละ เสร็จเราเสร็จแล้ว
แย่แล้วล่ะ มันจับไดโนเสาร์เราไปหมดแล้ว กำลังเสริมช่วยไดโนเสาร์หน่อย ว้าว คุณฮักมาด่วนๆกำลังเสริมมาแล้ว คุณฮักขี่ไดโนเสาร์สุดเท่มาเลยอะ
คิดว่าข้าจะกลัวครับตัวเขียว กระจอกกระจอกหรือไง
โอ้ยดูตัวเองก่อนสิตัวสีชมพูหรือไง ฝากจัดการด้วยคุณฮัก
แน่จริงก็เข้ามา
ลุยเลย
เจอข้าหน่อย
โอ้ยรอบนี้ฮักขี่ไดโนเสาร์มาด้วยนะสู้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  สมน้ำหน้ามัน
ฝากไว้ก่อนเถอะ
ไหนบอกไม่กลัวฮักตัวเขียวยังไงล่ะ เจ้าประตูมิติอ่ะมันดูดไดโนเสาร์เราไปหมดเลยแม้กระทั่งไดโนเสาร์บินได้อ่ะยังไม่รอดเลยนะ
เรียบร้อย ลาบปากแล้ววันนี้
เจ้าทุรานาดอร์ไดโนเสาร์บินได้ แปลงร่างเป็น siren Head หัว
เรียบร้อย
siren head หัวเอออีนาโอ้โหแย่แล้ว
ไปละ ฮ่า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  กินอึกินอึข้าจะได้ตัวใหญ่
โอ้โห ทำไมมันตัวใหญ่ขนาดนี้ทุกคน แล้วใครจะสู้มันได้ล่ะเนี่ย นั่นไงคุณฮักอยู่แถวนี้พอดีเลยคุณฮักฝากจัดการ siren Head หัวอึหน่อยสิแต่ว่ามันตัวใหญ่มากเลยนะคุณฮักต้องระวังนะ แกเสร็จแน่
ไหนไหน จะพวกไดโนเสาร์มันอยู่ไหน โอ้ ใครอยู่บนหัวข้าเนี่ย โอ้ ใครกัน โอ้ พี่มา และน้อง
เจ้า siren Head หัวประตูวาร์ปมันมาทำอะไรเนี่ย
จับไปหมดเลย
มันมาดูดแคร์แบร์เราไปเหรอ
มามามา มา
แย่แล้วมันดูดแคร์แบร์โกโกวาไปหมดเลย
เรียบร้อย
มันมาดูดไปทำอะไรกันล่ะเนี่ย
ลาบปากแล้ววันนี้
แล้วแคร์แบร์สีชมพูเราอะ จะกลายเป็นสัตว์ประหลาดอะไรกันล่ะเนี่ย ตัวอะไรอะสีดำๆแขนขายาวมากเลย
เรียบร้อย
นี่มันมามี่ลองเล็กนี่นะ
ฮ่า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 
แคร์แบร์แสนสวยของเรากลายเป็นมามี่ลางเล็ก นั่นไงไม่ทันซะแล้ว
จับมันไป ต้มยำทำแกงอะไรก็จับไป
ดูสิสัตว์ประหลาดมันเอารถแม็คโครรถไถดินแล้วก็เอาเคนมาจับสัตว์ประหลาดไปหมดเลย หุ่นยนต์โกโกวาโมทำอะไรอยู่ ไดโนเสาร์ถูกจับไปหมดแล้วนะ โกโกวามาแล้ว นี่ไงหุ่นยนต์โกโกวามามี่ลองเล็กอ่ะ กำลังทำร้ายไดโนเสาร์อยู่ที่สวนเลย อย่ามัวแต่เสียใจสิโกโกวาไปช่วยก่อน นั่นแหละจัดการมันเลยโกโกวา เย้ ว้าวโกโกวากำลังออกกำลังกายกับเหล่าโปเกมอนใหญ่เลยดูสิ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
โอ้โหเจ้าประตูผีมันมาอีกแล้วว่ะ
วิ่งหนีไปก็เท่านั้นแหละ
แย่แล้วมันดูดเหล่าโปเกมอนไปแล้วปิกาจูวิ่งหนีแล้ววิ่งหนี
มามามา มา
ปิกาจูยังวิ่งไม่ทันเลยอะโกโกวาร้องไห้เลย โอ้โหนี่มันมังกรนี่นะชาลิซาร์ดนี่บินให้ทันนะ ไม่ทัน
เรียบร้อย
ดูสิเจ้าประตูผีอ่ะมันดูดเหล่าโปเกมอนไปหมดแล้ว โกโกวาร้องไห้ใหญ่เลยอ่ะ
เสร็จแล้วโปเกมอน
ว่าแต่มันจับเหล่าโปเกมอนน่ะแปลงร่างเป็นตัวอะไรกันล่ะเนี่ย เจ้านี่อ่ะมันตัวอะไรกัน
เรียบร้อย
โอ้โห นี่มันซอมบี้นี่นา
ไปละ
แย่แล้วอ่ะมันแปลงโปเกมอนแล้วเป็นซอมบี้
ลาบปากละวันนี้
เบาบาซอแสนน่ารักของเรามีหมวกคริสต์มาสด้วย มันแปลงเป็นอะไรอ่ะ ดูท่าจะน่าเกลียดน่าดูตัวอะไร
เรียบร้อย
อีบาบาซอแสนน่ารักของเรากลายเป็นซอมบี้ฟันเยอะแยะหน้าตาน่าเกลียด
ไปละ
น่าสงสารเหล่าโปเกมอนเราจังเลย
ลาบปากละวันนี้
ดูสิมังกรสุดเท่ของเราอ่ะ จะแปลงเป็นอะไรกันล่ะเนี่ย สัตว์ประหลาดอะไรอ่ะเหมือนมันจะขี่รถถังด้วย
เรียบร้อย
โอ้โห ซอมบี้ขี่รถถังมังกรเรา
ไปละ
มันแปลงร่างเสร็จแล้วมันส่งไปไหนกันล่ะเนี่ย
เสร็จเราโปเกมอน
นี่มันปิกาจูนี่นา อีปิกาจูเป็นอะไรอ่ะ ตัวอะไรเนี่ยน่าเกลียด
เรียบร้อย
โอ้โห ปิกาจูเรากลายเป็นซอมบี้เด็กน้อยไปแล้วอ่ะ ดูอย่าเดินไปทางนี้อย่าเดินมา
ไปละ ไหนไหน เจ้าพวกไดโนเสาร์มันอยู่ที่ไหน มาจับกินซะดีๆ
เจ้ยมันไล่จับกินไดโนเสาร์แล้วเจ้าพวกซอมบี้เราเนี่ยรีบวิ่งแล้ว
มามามา มา
จะหนีทันไหมเนี่ยเจ้าพวกไดโนเสาร์รีบวิ่งจนด่วนเลย
วิ่ง ไวซะจริงๆ อย่าให้จับได้ ล่ะ
ไม่ได้การแล้วรีบวิ่งเร็วมันเอารถถังมายิงด้วยนะทุกคน
เรียบร้อย
ไม่ได้การแล้วทุกคน มันจับไดโนเสาร์เราไปหมดเลยอะ หุ่นยนต์โกโกวาอยู่ไหนรีบมาช่วยไดโนเสาร์ก่อน อย่ามัวแต่ตกใจรีบไปช่วยก่อนเลยหุ่นยนต์โกโกวา ดูสิมันจับไดโนเสาร์ไปใส่หม้อต้มยำแล้วนั่นน่ะ ถ้าไม่รีบไปช่วยนะไดโนเสาร์ต้องถูกต้มกินหมดแน่เลยทุกคน มาแล้วหุ่นยนต์โกโกวา ฝากจัดการด้วยนะ
แน่จริงก็เข้ามา
อย่างนั้นแหละสุดยอดหุ่นยนต์โกโกวา
บังอาจทำเพื่อนข้า จะเจอไหม ไอ้แน่ ไอ้แน่ ไอ้แน่ฮ่าฮ่าฮ่าอีอะอูอะอา
สำเร็จจัดการได้อีกหนึ่งตัว
เก่งนักใช่ไหมมาเจอกันหน่อย
ไม่นะ หุ่นยนต์โกโกวาตัวสีแดงอะทำท่าเหมือนจะระเบิดแล้วทุกคน
กระจอกจริงๆหุ่นยนต์โกโก วา นึกว่าจะเก่งกว่านี้
สงสัยต้องขอกำลังเสริมแล้วล่ะหุ่นยนต์โกโกวาพ่ายแพ้ไปแล้วอ่ะ ขอกำลังเสริมมาช่วยหุ่นยนต์โกโกวาหน่อย เย้ อุลตร้าแมนมาช่วยเราแล้ว สุดยอดไปเลยอุลตร้าแมน ฝากจัดการด้วยนะ
แน่จริงก็เข้ามา ไม่เจ็บไม่คัน
สมน้ำหน้ามันจะสู้อุลตร้าแมนเราได้ยังไง
ใครกัน มันบังอาจทำลูกน้องข้า ไหนไหนมันอยู่ที่ไหน อย่าให้ข้าเจอนะ
อุลตร้าแมนระวังด้วยล่ะเจ้าตัวนี้ท่าทางจะเก่งน่าดูนะ นั่นไงกระเด็นไปไหนเลย
เจอพลังข้าหน่อย
เย้สำเร็จจัดการได้อีกหนึ่งตัว
เจ้าอุลตร้าแมนมันเก่งนักหรือไง
ระวังตัวด้วยนะเจ้าตัวนี้เหมือนจะเป็นหัวหน้ามัน
ไม่เจ็บไม่คัน ยิงให้มันแรงๆหน่อยสิ เจอพลังข้าหน่อย ไอ้ห่า เป็นยังไง มันไม่เป็นไรเลยหรือไง เดี๋ยวจะพาพวกมาใหม่
เย้ในที่สุดก็จัดการสัตว์ประหลาดแล้วก็ซอมบี้ได้ทุกตัวแล้วนะ อุลตร้าแมนก็ปล่อยลำแสงทำลายหม้อต้มแล้วนะทุกคนไดโนเสาร์ทุกตัว ก็กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่ง และแล้ว อุลตร้าแมนก็พาไดโนเสาร์กลับมาสู่จูราสสิคปาร์คได้อีกครั้งหนึ่งนะครับทุกคน โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ช่องของเรา จะได้ไม่พลาดการช่วยไดโนเสาร์ของเราในครั้งต่อไป วันนี้ไปก่อนนะบ๊ายบาย